สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยคำพูดแม่แตงโมโทรหาทนายเดชาตอบชัดหวนคืนดีกันไหมจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า แฮชแท็กคดีแตงโมผมได้รับแจ้งจากคุณแม่แตงโมว่าคุณแม่แตงโมมีทนายความแล้วไม่ใช่ทนายเดชาและไม่เอาอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาอีกต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบจุกรูจุกรูล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเมื่อคืนนี้นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้โทรศัพท์มาหาทนายเดชามีการพูดคุยกันนานกว่าครึ่งชั่วโมงและบอกว่าคิดถึงตนโทรมาในฐานะเพื่อนเก่ากันและได้เล่าถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นตอนที่ไปอยู่กับทีมของสสมงคลกิจและนายอัจฉริยะทั้งนี้ทนายเดชายังได้เผยคำพูดของคุณแม่กล่าวถึงนายอัจฉริยะว่าแม่เพิ่งมารู้ความจริงว่านายอัจฉริยะไม่ได้เป็นทนายความส่วนที่ขัดใจที่สุดคือนายอัจฉริยะไม่มีหลักฐานตามที่คุยโม้ไว้จริงว่ารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเห็นภาพตอนเอามีดกรีดขาโดยแม่ขอดูเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ดูสิ่งที่เอาให้ดูมีแต่คลิปวงจรปิดเก่าๆที่แม่เคยเห็นหมดแล้วนอกจากนี้นายอัจฉริยะยังชอบข่มขู่ด่าแม่และยังไปฟ้องตรงต่อศาลโดยที่แม่ไม่ยินยอมด้วยส่วนสสเต้คุณแม่บอกว่าก็เป็นนักการเมืองไม่ใช่ทนายความแต่มาให้คำปรึกษาทางกฎหมายต้องไปเอาคนอื่นมาทำเองไม่ได้ซึ่งคุณแม่บอกด้วยว่าที่ผ่านมารู้สึกเสียค่าโง่หลงทางหลงผิดไม่น่าไปเชื่อนายอัจฉริยะและสสเต้แต่หลังจากนี้ไม่เอาแล้วและล่าสุดคุณแม่บอกว่าได้หาทนายความคนใหม่แล้วคือทนายชนบทสุภศรีซึ่งเป็นทนายความที่อาวุโสและมีประสบการณ์โดยสาเหตุที่เลือกแม่บอกว่าเพราะเป็นทนายความจริงที่ผ่านมาเจอแต่วิศวกรมาทำหน้าที่ทางกฎหมายเป็นการหลงทางไปส่วนกับตัวเองนั้นหากแม่มาขอให้ช่วยเป็นทนายความให้อีกครั้งทนายเดชาบอกว่าตนไม่เอาแล้วไม่มีความประสงค์ที่จะทำขอเป็นแค่เพื่อนกันแค่คิดถึงกันก็พอท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ